ดวงชะตาชาวราศีมังกรนะคะ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องธุรกิจนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ขอเริ่มต้นที่เรื่องงานเรื่องธุรกิจการค้าขาย ก่อนเลยนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ มีเกณฑ์ได้โยกย้ายได้เดินทางนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานเกี่ยวกับธุรกิจ หรือเกี่ยวกับเรื่องย้ายถิ่นฐานนะคะ ย้ายภูมิลำเนาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวข้องกับการเดินทาง แล้วการเดินทางเนี้ยจะนำพามาซึ่งโอกาสทางการงานทางธุรกิจเรื่องการค้าขายมาให้กับชาวราศีมังกรนะคะ มันจะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมั่นคงทาง หน้าที่การงานทางธุรกิจมาให้กับชาวราศีมังกรนะคะไพ่แปดไม้เท้าค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ พอพอท่านเกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไม่ว่าย้ายงานย้ายถิ่นฐานย้ายธุรกิจหรือขยับขยายธุรกิจนะคะ หรือย้ายบ้านย้ายที่อยู่อะไรเงี้ยนะคะ มันจะทำให้ท่านสุขสบายมากขึ้นไม่ต้องลำบากเรื่องการงานเรื่องธุรกิจเรื่องการค้าขายจากที่ท่านเหน็ดเหนื่อยแสนสาหัสมานานอะไรเงี้ยท่านจะได้อยู่ในจุดที่ท่านสุขสบายแล้วก็ผ่อนคลายเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องการค้าขายและชีวิตความเป็นอยู่ก็จะสุขสบายมากขึ้นนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะชาวราศีมังกรนะคะ หากอยากเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มีความคิดมีไอเดีย มีโปรเจกต์โครงการที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ชาวราศีมังกรทำได้เลย เป็นช่วงเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ที่จะนำพามาซึ่งเรียกว่าอะไรการเริ่มต้นใหม่ๆ การเริ่มต้นใหม่ๆนี่จะสร้างความเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือนจะต่อยอดไปได้อีกแล้วก็ไปได้ไกลนะคะ มันเป็นโอกาสเป็นจังหวะดีๆของชาวราศีมังกรในเรื่องการงานในเรื่องธุรกิจในเรื่องการค้าขาย หรือใครที่กำลังที่จะมองสมัครงานหรือสัมภาษณ์งานสอบบรรจุต่างๆเนี่ยเป็นช่วงเป็นโอกาสเป็นจังหวะที่ดีตัดสินใจลงไปเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะสมหวังสมปรารถนาสูงมากชาวราศีมังกรนะคะ ต่อไปขอเรื่องการเงินนะคะ ชาวราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้าง การเงินชาวราศีมังกรในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ค่ะ ชาวราศีมังกรนะคะ บางครั้ง มีเงินมีทรัพย์สินมีสิ่งของมีมูลค่าอะไรอยู่แล้ว แต่ท่านหวาดกลัวการลงทุนนะคะ การลงทุนนะคะท่านเหมือนกับว่าจะต้องใช้เงินทำอะไรสักอย่างเนี่ยท่านกลัวบางครั้งอยากจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินซื้อทองคำเนี่ยรู้สึกกลัวนะคะหวาดกลัวการใช้เงินนะคะ โดยปกติถึงท่านไม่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 ไปลงทุนอะไรอ่ะมันก็ทำให้ท่านสบายใจอุ่นใจที่จะเก็บเงินไว้นะคะ ถ้าท่านรู้สึกไม่สบายใจที่จะลงทุนก้อน ซื้ออะไรเป็นก้อนใหญ่ๆเริ่มจากเล็กๆน้อยๆก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนที่จะทำอะไรใหญ่โตนะ ถ้าจิตใจเรายังไม่พร้อมนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะชาวราศีมังกรแต่ ท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ครอบครองทรัพย์สมบัตินะคะ สมบัตินะคะ บางท่านอยากซื้อบ้านก็ได้ซื้ออยากซื้อรถก็ได้ซื้ออะไรเงี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้สมบัติสิ่งของที่เป็นมูลค่านะคะ เข้ามาในอนาในอนาคตไม่ว่าเป็นบ้านที่ดินรถยนต์หรือทองคำสิ่งของมีมูลค่าต่างๆ หรือแม้แต่หุ้นต่างๆอะไรเงี้ยก็มีโอกาสนะจะได้ครอบครองทรัพย์สินที่อยากได้มีเกณฑ์ที่จะสมหวังโดยเฉพาะเรื่องการเงินด้วยนะคะ ชาวราศีมังกร นะคะชาวราศีมังกรถ้าใครเจอวิกฤตปัญหาเรื่องการเงินจะมีคนมายื่นมือคอยช่วยเหลือท่านนะคะอาจจะมาในรูปของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะมาในรูปบริวารผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือบางครั้งอาจจะอยู่ในลักษณะของธนาคารอะไรเงี้ยบริษัททางการเงินที่จะเข้ามาอนุมัติบางท่านยื่นกู้ยื่นขออะไรสักอย่างเกี่ยวกับสถาบันการเงินมีเกณฑ์ที่จะได้รับอนุมัติในเร็ววันนะคะหรือบางท่านมีโอกาสที่จะพอท่านมีเงินมีทรัพย์สินมากมีเกณฑ์ที่จะได้ช่วยเหลือบริวารคนรอบข้างเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะการช่วยเหลือครั้งนี้นะคะมันเหมือนกับเป็นสัญญาณที่ดีที่ในอนาคตถ้าท่านเกิดปัญหาอะไรคนคนนี้จะกลับมายื่นมือช่วยเหลือท่านอีกครั้งนะคะชาวราศีมังกรในเรื่องการเงินขอเรื่องการเงินอีกใบค่ะชาวราศีมังกรนะคะ ชาวราศีมังกรได้ไพ่ King of Pentacles นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเหมือนกับว่าการเงินน่ะค่อนข้างมั่นคงค่อนข้างมั่นคงนะคะมั่นคงแล้วก็อู้ฟู่เงินจะเยอะเงินเข้ามาเยอะนะคะแต่ไม่ค่อยมีเวลาใช้เงินนะเหมือนกับกำลังยุ่งอยู่กับงานภาระหน้าที่ทางการงานอยู่อยากไปเที่ยวอยากไปใช้เงินอะไรอย่างหรือบางท่านอาจจะยังไม่กล้าใช้เงินบางท่านอ่ะอยากซื้อที่ดินแต่รู้สึกมันเป็นเงินก้อนใหญ่เหลือเกินพอเอาเงินตัวนี้ออกไปก็อาจจะเออไม่มีเงินเก็บอะไรเงี้ยไม่อุ่นใจอะไรเงี้ยแต่ถ้าซื้อทรัพย์สินจำพวกเงินนะคะเอ่อจำพวกที่ดินนะคะจำพวกที่ดินจำพวกบ้านจำพวกที่ทองคำสิ่งของที่มันแปลงมูลค่าเป็นทรัพย์สินได้ในอนาคตทำได้แต่ถ้าท่านไปเล่นอะไรที่มันเสี่ยงๆพวกหุ้นอะไรเงี้ยถ้ายังไม่มั่นใจไม่ต้องลงทุนนะคะ นะคะไม่ต้องลงทุนหรือถ้าอยากลงทุนจริงๆอ่ะเริ่มจากเล็กๆน้อยๆแค่นั้นแหละเงินเยอะนะคะสุขสบายมั่นคงแต่ยังไม่ค่อยอยากใช้เงินกลัวกลัวการใช้เงินค่ะ